ครับวันนี้ช่างเซ้งมานำเสนอ เอ่อการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับแบบ วี ไอ พี เหมือนกันนะครับช่างจะเรียกว่า วี ไอ พี แล้วกันนะครับท่านใดที่แวะเวียนเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับคันนี้ก็เป็นรถ Isuzu mu-x อ่านะครับก็รถขึ้นห้อยอยู่นะครับก็ service ทั้งระบบนะครับเครื่องเกียร์เฟืองท้ายแต่ เกียร์รถคันนี้วิ่งมาประมาณแสนแปดนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นกิโลนะครับก็ช่างแนะนำนะครับเปิดอ่างล้างแข้งอ่านะครับแล้วก็ดูไส้กรองเกียร์นะครับว่าไส้กรองถ้ามันเป็นสแตนเลสก็ล้างได้นะครับแต่ถ้าเป็นไส้กรองแบบใหญ่ๆมันก็ล้างไม่ได้แต่ถ้าหากว่ามันหมดสภาพก็ต้องเปลี่ยนกันไปเลยอ่านะครับนี่นะครับดูในอ่าง เปิดอ่างกันมาแล้วนี่นะครับมันก็จะมีแม่เหล็กนะครับคอยจับเศษเหล็กๆนะครับแต่ว่าในบางครั้งเศษที่มันเป็น ขี้คลัตช์อะไรเงี้ยครับมันก็ยังเวียนเวียนอยู่ในนี้นะครับแล้วก็น็อตตัวถ่ายเห็นน็อตตัวถ่ายไหม น็อตตัวถ่ายมันจะอยู่สูงกว่า ระดับน้ำมันเครื่อง ประมาณ เซนกว่าๆนะครับประมาณเซนครึ่งน่าจะได้นะครับเซนครึ่งอ่านะครับประมาณเซนกว่าๆหรือเกือบสองเซนแล้วเนี่ย อ่าน็อตตัวถ่ายจะอยู่สูงขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายน้ำมันมันก็จะปิ่มๆอยู่ในระดับนะครับก็คือมันออกไม่หมดนะครับและอย่างหนึ่งพอได้อายุช่างแนะนำว่าประมาณแสนกิโลนะครับปกติประมาณ แปดหมื่น โลถึงแสนโลนะครับเราก็เปิดอ่างล้างแข้งนะครับ service เกียร์ นะครับเอ่อน้ำมันเกียร์มันจะได้ดันไปเต็มระบบนะครับในลูกทงลูกท็อกนะครับมันจะได้มีน้ำมันดูดเข้าไปได้เต็มที่อะไรพวกนี้นะครับแล้วมันก็จะช่วยลดการสึกหรอของเกียร์ส่วนน้ำมันเกียร์ก็จะมีเด็กล่อนสามเด็กล่อนหกนะครับอ่าสังเคราะห์หรือกึ่งสังเคราะห์อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ยังไงก็ขอให้เปลี่ยนถ่ายไส้กงไส้กรองอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นยังไงรถที่วิ่งเกินแสนกิโลแล้วก็แวะมา ถ่ายน้ำมันเกียร์แบบ วี ไอ พี กับช่างได้นะครับหลักๆก็เน้นรถตลาดนะครับอีซูโตโยต้าอะไรพวกนี้นะครับช่างก็จะมีน้ำมงน้ำมันเกรด เอ เอ เด็กล่อนตัวพิเศษพิเศษเอาไว้บริการนะครับส่วนคันนี้ก็รถวิ่งอืดนะครับอืดรถวิ่งแสนแปดนะครับเดิมสนิทเลยนะครับช่างก็แนะนำพวกชุดเซ็ตหัวชงหัวฉีดนะครับเช็ควงเช็ควาล์วอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับดูไล่พวกระบบเวียนไอเสียนะครับก็ยังไงเดี๋ยวออกไปปุ๊บก็จะได้อัตราเร่งที่ดีขึ้นเกียร์เปลี่ยนเนียน smooth นะครับแล้วก็น้ำมันน้ำมันจะ save ขึ้นอีกค่อนข้างเยอะนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ช่างเซ้งมานำเสนอรถใหม่กันบ้างยืนยืนหน่อยแล้วกัน ครับ Isuzu mu-x เครื่อง สามพั ประมาณปี สิบสี่ ปี สิบห้า ประมาณนี้อ่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ท่านใดใช้รถพวกตระกูลเกียร์ออโต้นะครับ ก็เรามาเปิดอ่างล้างแท้งอ่าหรือจะใส่องค์ใส่ oil อะไรแยกก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่ารถวิ่งเกินเกินห้าปีไปแล้ว แล้วก็วิ่งแสนแปดนะแสนปลายๆแล้วนะครับ ยังไงก็ถ้าโอกาสหน้าก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหม้อน้ำใหญ่ๆนะครับ ย้ายองค์ย้าย oil อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เกียร์จะเปลี่ยนนุ่มเนียน smooth ขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ได้ประหยัดรอบเครื่องประหยัดน้ำมัน โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ วันนี้ไหนๆก็ดูรถเก่า ที เอฟ อาร์ Dragon กันเยอะ ก็วันนี้ช่างมาจัดการ mu-x กันบ้างนะครับ ก็ลูกค้าติดตามตามเพจนะครับ แล้วก็ช่างก็มีรถ Isuzu mu-x ใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่นะครับ ก็จะมีสูตรการปรับแต่ง ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง อ่า นะครับ โช้คเชิร์กอะไรพวกนี้นะครับ มีหมด อ่า นะครับ แล้วก็เอ่อ พวกระบบเบรก อ่า เบรกนี่สำคัญนะ เพราะว่า เกียร์มันจะไหล เป็นเกียร์ออโต้นะครับ พอเวลายกคันเร่งปุ๊บรถมันจะไหลนะครับ ถ้าเบรกไม่อยู่ก็อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับ ก็แวะมาตรวจเช็ครถเช็คลานะครับ เพื่อออกต่างจังหวัดนะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ ในช่องเพจ Facebook นะครับ Seng Turbo Chonburi อ่านะครับ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ Seng Turbo Chonburi เหมือนกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนำเสนอวิธีการซ่อมบำรุงตรวจเช็ครถรุ่นต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับอ่าเพื่อเป็นแนวทางในการปรับแต่งหรือซ่อมบำรุงนะครับ ก็จะได้ตรงจุดนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ